นี่เป็นรกแมวนะคะ คลุกขมิ้นเอาไว้ตากพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะเอาน้องแมวรกแมวนะคะ นี่คือรกแมวที่ได้มา น้องมาคลอดให้นะคะ อันนี้น้องให้เองนะคะ ไม่ได้แย่งน้องมานะคะ จะเอาน้องเนี่ยมาคลุกไปในขมิ้นนี้นะคะ เนี่ยนะคะ อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะคลุกไปในขมิ้นนี้นะคะ ให้ทั่วเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้ตากนะคะ ตากให้แห้ง แล้วเราก็เอาไว้บูชาได้ค่ะ นี่เราได้มาสองอันนะคะ น้องให้ค่ะ น้องมาคลอดลูกไว้ น้องมาอยู่ด้วย น้องเป็นแมวจรค่ะ ได้สองอันนี้ แล้วเราก็จะไว้บูชา คลุกกับขมิ้นเสร็จแล้วก็จะตากนะคะ ตากให้แห้งค่ะ เป็นความเชื่อนะคะ มีน้องเอาไว้ เขาว่าจะมีโชค มีลาภ หรือว่าซื้อหวยซื้ออะไรก็จะถูกนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรเสี่ยงโชคจะมีโชคค่ะ พกเอาไว้ติดตัวใส่กระเป๋าไว้ ทำมาค้าขึ้นค่ะ